โอ๊ยปวดฟัน เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ หมอคะ เราจะมีวิธีไหนบรรเทาอาการปวดฟันไปก่อนได้บ้างคะ วันนี้วันนี้จะมาแนะนำยาบรรเทาอาการปวดฟันค่ะ ถ้าเกิดเราปวดฟันมาก กินข้าวก็ไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ สาเหตุของการปวดที่แท้จริงต้นเหตุมันอยู่ที่ฟันใช่ไหมคะ แต่ปลายเหตุมันคืออาการปวด แต่ถ้าเราถามถึงยาแก้ปวด มันก็ไปรักษาที่ปลายเหตุค่ะ การที่เราจะรักษาให้หายปวดอย่างแท้จริง เราต้องกลับมาดูที่ต้นเหตุนะคะ ว่าสาเหตุของการปวดนั้นมันเกิดจากอะไร เช่น ฟันผุใกล้ประสาทฟันแล้วทำให้ปวดฟัน อันนั้นเราต้องไปรักษารากฟัน เราถึงจะหายปวดอย่างถาวร แต่การที่เราทานยาแก้ปวดเนี่ย มันเป็นการไประงับที่ปลายเหตุ เมื่อไหร่ที่เราหยุดยา เมื่อนั้นเราก็จะกลับมาปวดใหม่ และเราอยากจะทานยาไปตลอดชีวิตเหรอคะ คงไม่ใช่ สิ่งที่หมอนิดจะมาพูดให้พวกเราฟังในวันนี้ มันคือยาที่เราใช้บรรเทาอาการชั่วคราว ให้เรามีเวลาพอที่จะไปทำนัดกับคุณหมอฟัน ในช่วงที่คุณหมอฟันอาจจะยังไม่ว่าง หรือเราเองยังไม่สะดวกมากนัก หรือเรากินยาให้มันบรรเทาปวดไปก่อน เพื่อจะได้ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างไม่ทรมาน แค่ชั่วคราวนะคะ ยาที่หมอนิดจะแนะนำในวันนี้ขอพูดเป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรก เป็นยาทาแปะเฉพาะที่ กลุ่มที่สองเป็นยารับประทานหรือยากินเข้าไปค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้เฉพาะที่ วันนี้จะเริ่มพูดตั้งแต่พลาสเตอร์หรือกอเอี๊ยะปิดแก้ปวดที่มาปิดตรงแก้ม เคยเห็นกันไหมคะ อันเนี้ยแทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะตัวยามันเป็นเมนทอลค่ะ มาแปะตรงเนี้ยอย่างมากก็ช่วยบรรเทาปวดกล้ามเนื้อแต่กล้ามเนื้อตรงแก้มไงคะ มันก็ไม่ได้ไปช่วยถึงฟันหรอกค่ะ และถ้าเกิดว่าบางคนแพ้ มันก็จะมีรอยไหม้เกิดขึ้นบริเวณใบหน้าได้ค่ะ เพราะว่ามันระคายเคืองต่อผิวที่บอบบางนะคะ อันที่สองที่ใช้เฉพาะที่ได้ ก็จะเป็นลักษณะของไปซื้อยาที่ร้านขายยานะคะ มันจะเป็นกลุ่มที่มียาการพลู หรือเป็นพวกกลุ่มยาชา เป็นองค์ประกอบนะคะ เวลาใช้เนี่ยให้นำก้อนสำลีเล็กๆค่ะ ชุบน้ำมันอันเนี้ยแล้วก็มาอุดเอาไว้ที่บริเวณรูฟัน ที่เป็นฟันผุนั่นแหละค่ะ ย้ำนะคะว่าต้องเป็นรูฟัน ถ้าเป็นพวกแผลฟันคุดหรือแผลผ่าตัด อย่าไปยัดลงไปนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ ใช้งานคนละอย่างกันค่ะ อันนี้ยัดได้ที่เป็นรูฟัน แต่ฟันบางซี่เนี่ยมันแตกออกไปเยอะมากเลยอ่ะ มันไม่มีโพรงให้เราอุดสำลีเข้าไป มันกลายเป็นว่าแบบ เตี้ยๆโบๆเลยอย่างเงี้ยเราจะเอาสำลีไปวางแปะไว้อะมันก็ไม่อยู่มันก็จะเป็นยาที่ไประคายเคืองกับแก้มและลิ้น ถ้าลักษณะของฟันเป็นแบบนี้หมอไม่แนะนำให้เอาก้อนสำลีไปวางนะคะการที่เราวางก้อนสำลีเนี้ยเนื่องจากมันมียาที่เป็นน้ำมันกานพลูแล้วก็ยาชาเฉพาะที่มันก็จะช่วยลดอาการปวดได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ที่เหลือต้องให้คุณหมอฟันจัดการแล้วล่ะค่ะอย่าลืมนะคะ ยามันแค่บรรเทาเท่านั้นค่ะไม่ใช่การรักษานะคะ ต่อไปกลุ่มที่สองนะคะเป็นยากลุ่มรับประทานค่ะขอเริ่มจากเบสิกก่อนนะคะที่ทุกคนรู้จักกันดีพาราเซตามอลค่ะถ้าไม่ปวดเยอะรับประทานพาราห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ทานได้ครั้งละหนึ่งเม็ดทุกสี่ชั่วโมงวันหนึ่งห้ามเกินแปดเม็ดนะคะ ถ้าไม่อยู่จริงๆขยับขึ้นไปเป็นกลุ่ม เอ็นเซด ได้ค่ะตัวยาอย่างเช่นไอบูโปรเฟนนะคะไปซื้อที่ร้านขายยาก็ต้องให้เภสัชกรแนะนำนะคะ อย่าลืมนะคะเราต้องไม่แพ้ยาตัวนั้นด้วยนะคะถ้าใครที่แพ้ยาก็ต้องแจ้งคุณเภสัชด้วยนะคะไอบูโปรเฟนโดสที่แนะนำนะคะสี่ร้อยมิลลิกรัมค่ะทานเช้ากลางวันเย็น ครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะหลังอาหารทันทีค่ะเพราะตัวนี้มันจะกัดกระเพาะนะคะ ถ้าคนเป็นโรคกระเพาะก็ไม่แนะนำอีกค่ะ กรณีปวดเยอะมากจริงๆเนี่ยเราสามารถทานไอบูโปรเฟนหนึ่งบวกกับพาราอีกหนึ่งได้นะคะเป็น combo ได้ค่ะ ในส่วนของยาปฏิชีวนะต้องทานด้วยไหมยาปฏิชีวนะเนี่ยมันเป็นยาฆ่าเชื้อใช่ไหมคะเราต้องให้คุณหมอเขาตรวจดูก่อนค่ะว่าการติดเชื้อเนี่ยมันเป็นการติดเชื้อจากแบคทีเรียจริงหรือเปล่าถ้าการติดเชื้อในที่เราปวดนี้เกิดจากแบคทีเรียยาปฏิชีวนะก็อาจจะจำเป็นแต่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ได้จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นยาปฏิชีวนะไม่แนะนำให้ไปซื้อทานเองที่ร้านขายยาค่ะแนะนำให้มาพบทันตแพทย์ก่อนเราจะตรวจดูว่าในเคสไหนที่จำเป็นจะต้องให้ยาปฏิชีวนะไม่ได้จำเป็นในทุกๆรายที่มีอาการปวดนะคะ อย่าลืมค่ะสิ่งที่หมอนิดแนะนำในวันนี้มันเป็นเพียงการบรรเทาปวดเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ แต่เราจะต้องรักษาที่สาเหตุไปหาสาเหตุกันให้เจอพบคุณหมอฟันเขาจะช่วยคุณได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย